ສະບາຍດີ pherng akoy.
ສະ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ pherng akoy.
ສະບາຍດີ ອາລິຕາ ສາວຜົມຍາວ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໃສມື້ນີ້ທຸກຄົນ? ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາກັນໄປເບິ່ງຕະຫຼາດອາລິຕາເນາະ.
ຕະຫຼາດແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ພໍ່ອາລິຕາສ້າງໄວ້ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນທີ່ເຂົ້າມາຢູ່ມາເຊົ່າ ແລະ ມື້ນີ້ອາລິຕາຊິໄປຣີວິວ ແລະກະມີຂ່າວດີຊິມາບອກ FC ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຊາວລາວທົ່ວປະເທດລາວ
ໃຜທີ່ຢາກລົງທຶນເນາະທຸກຄົນ.
ໃຜທີ່ຄິດວ່າຢາກຄ້າຂາຍ ຢາກລົງທຶນ ແຕ່ບໍ່ມີສະຖານທີ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມີຄວາມອຳນວຍສະ ບໍ່ມີຄວາມອຳນວຍສະ
ຄວາມອຳນວຍສະດວກ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ບໍ່ມີຄວາມອຳນວຍສະດວກ.
ຄວາມອຳນວຍສະດວກ. ເອົາ ຜ່ານໂຕນີ້ ຜ່ານ.
ເຮົາກໍຊິມາວ່າຕະຫຼາດແຫ່ງນີ້ເຮົາຢູ່
ຢູ່ບ້ານໂພນຕາດ.
ຢູ່ບ້ານໂພນຕາດ ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ເຊິ່ງ FC ຄົນໃດ ຫຼືວ່າມີ FC ມີພີ່ນ້ອງຢູ່ປະເທດລາວ
ຫຼືວ່າຢູ່ໃສກໍຢ່ານະ
ຢູ່ໃສກໍຢ່ານະ ໃຜທີ່ຢາກມາຄ້າມາຂາຍ ເຮົາກໍມີ
ໃຫ້ເຊົ່າ.
ເຮົາມີຂ່າວດີໃຫ້ກໍຄືໃຫ້ມາຢູ່ຟຣີ 2 ປີເລີຍ.
ເອົາ ໃຫ້ມາຢູ່ຟຣີ 2 ປີເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ເຮົາມີຫ້ອງ ມີລັອກ ມີລັອກໃຫ້ແລ້ວ.
ມີແຕ່ເສຍຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟ.
ມີແຕ່ເສຍຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟເອງ.
ໃຫ້ຢູ່ 2 ປີ ຄັນກາຍ 2 ປີໄປແລ້ວແມ່ນຈະເກັບເງິນເນາະທຸກຄົນ. ໃຫ້ຕັ້ງຫຼັກກ່ອນ ຕັ້ງໂຕ ວ່າງ່າຍໆຊະ 2 ປີຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ບ້ານໂພນຕາດນີ້ແຫຼະ ທາງເຂົ້າເມືອງຈຳພອນ.
ກໍໄດ້.
ຊິເອົາຈັກຫ້ອງກໍໄດ້ເນາະ 2 ປີຫັ້ນ. ນີ້ແຫຼະເສັ້ນທາງໄປ ເຮົາຊິຈັກໜ້ອຍຕ້ອງຮູ້ລາຍລະອຽດເນາະ ພໍ່ເພິ່ນຊິເວົ້າ.
ຖາມພໍ່ເພິ່ນອີກກ່ອນ.
ຂ້ອຍລະບໍ່ຮູ້ <laughs> ແລ້ວກໍພານຳທາງໄປນີ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເສັ້ນທາງເມືອງຈຳພອນນັ້ນແຫຼະ ທາງໄປຊຸຍເດີທຸກຄົນ. ພໍ່ກັບແມ່ເຮົານີ້ ພໍ່ຂ້ອຍ <laughs> ກັບພໍ່ເພິ່ນ ແມ່ຂ້ອຍ ແລ້ວກໍແມ່ເພິ່ນ ໄປຖ້າແລ້ວ ສະເພິ່ນໄປກ່ອນແລ້ວ. ປ້າໂຕ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ ດີໃຈແລະພູມໃຈ.
ໄປໂພນຕາດ.
ຕ້ອງຂອບໃຈແມ່ຕາ ແລ້ວກໍພໍ່ແອ ລາວບໍ່ຂີ້ຄຸຍນະທຸກຄົນ ລາວແບບເປັນກັນເອງ. ໄປຈັກໜ້ອຍຈັ່ງຮູ້ລາຍລະອຽດ ຊິໃຫ້ພໍ່ເວົ້າເນາະ. ນີ້
ແລ້ວ ໂອ້ ກາຍຮອດທາງເຂົ້າ.
ຕົວນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ນີ້ແຫຼະ
ນີ້
ນີ້ ມີຄົນຢູ່ຢູ່ບໍ່?
ຕະຫຼາດທົ່ງເຮືອງກໍ
ມີຈັກຄົນກະວະ?
ມີປະມານຄອບຄົວ ສອງຄອບຄົວ ສາມຄອບຄົວ.
ນີ້ เรามาถึงแล้ว นี่ เราจะจอดตรงนี้ ບັນຍາກາດນີ້ແຫຼະ ໃຜທີ່ຢາກມາລົງທຶນໃນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືບ້ານໂພນຕາດເນາະ ຄັນລົງທຶນກໍຄືຊິໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານເນາະ. ໄປ ໃຫ້ຢູ່ພີ້ 2 ປີ ໄປໃຫ້ເວົ້າ ໃຫ້ພໍ່ເວົ້າພຸ້ນ.
ໄປເພິ່ນວ່າປີດຽວ.
ມາຊິຈັບ.
ถ้ามันบ่ได้ต่อไปก็บ่ลงทุนบ่เป็นหยังเนาะ
อยากออกอยากอยู่ก็ได้เป็น
นี่แหละ
เอาเกือบลงให้แน่
บรรยากาศก็ใหญ่เติบแล้วนี่ บรรยากาศอยู่นี่ นี่ ทางนี้ก็เป็นหลอกเป็นหลอกอยู่เนาะ จะนะเอาจะพาเลาะเนาะไปให้พอ อธิบาย นะเราเอา FC ไป นี่แหละพอกับแม่ นี่แหละ เราถึงแล้ว ทางนั้นเป็นหลอกเป็นหลอก เอาอะไร
2 ปี
สบายดีสบายด
2 ปีก็ได้
ี
ท่านมีความตั้งใจที่อยากมาทำมาค้าขาย เขาจะรู้ว่าคนใดคนใดที่มีความตั้งใจเขาจะเห็นเองในตาเขาดอกเขาให้โอกาส2 ปีไปเลย
2 ปีอยู่พี่
แม่นอยู่ฟรี
มาโลดยินดีต้อนรับมาโลด
มีแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเองแต่สถานที่ให้ฟรี เดี๋ยวนี้เขามีห้องน้ำรวมให้แล้วเนาะ
ห้องน้ำรวมจักห้องสี่ห้อง
สี่ห้อง ขี่เองล้างเองตัวนี้ขี่เองล้างเองตัวนี้
<laughs>
หรือว่าคันอยากมีอีกจุดหนึ่งมาทางนี้ก็ได้อีกห้องนึงสั่งให้ใหม่คันมีคนมาอยู่เพิ่มเขาที่สั่งให้ใหม่ได้
เออ
แล้วก็มีห้องข้างหน้าใส่ประตูแล้ว
ทางหน้าใส่ประตูแล้วฮะ
ยังบ่มีของไผเลยบ่
มีบางห้องก็มีห้องน้ำติดอะไร
สี่ห้าล็อก
ไปสลับปะ
บางห้องก็ห้องน้ำติด
ยังหรอปะ
ทุกคนเฮาสิมาเบิ่งรถพ่อเพิ่นที่พ่อของพ่อเจ้าเนาะ
ไหนครับที่เห็นหน้า
ของปู่
ซื้ออันของขวัญ ในวันแต่งงานให้พ่อเพิ่นมานี่มานี่ ว่ารถนี่อัดได้จักคนแต่เก่า จักคนก็แล้ววะ
13 คน
13 คนแต่ก่อนซื้อรถอะไรนี่ ไปซื้ออยู่กรุงเทพ
รถรุ่นอีสัง
อะไร รถรุ่นได้นี่ อ่านเบิ่งดูนี่
ฮู้แต่ว่ารถเก่าแก่
รถเบนซ์
ปูน
นี่ดิ
เบนซ์เหรอ
อ่ะ
จังได้เธอเอามาติดซื่อๆอย่างละ
บอกว่าเราเสียมาติดเราบ่ติดดอกเราคนจริง
<laughs> บ่ได้ถามเราบ่ฮู้จักรุ่นหยัง
แม่นบ่ ถามเราเบิ่ง
รถรุ่นหยังนี่
รถเบนซ์บ่ เบนซ์รุ่นเก่าแต่ก็
เอ๊ะเบิ่งโลโก้มันบอก
เห็นอยู่
เห็น
รถเบนซ์
อ๋อรถเบนซ์นั่นน่ะ
รถเบนซ์รถเบนซ์อันนี้เราว่าเบนซ์อันนี้เราเบนซ์
เออแม่นอะไรนี่เบนซ์
เบนซ์เบนซ์
เออเบนซ์ก็เบนซ์
<laughs> ฟ้ามาเก็ตนี่ได้จะเบิ่ง
ใช่
ไป
ก็ เอาจอดปะไว้ หักใต้เลยบ่ใต้แล้ว
ตอนหาขี่ได้ได้อีป้าขี่คันนี้ระบุอัน ประตูหัวทางหน้านะจึงอ่ะ
รถเบนซ์แต่เก่าเนาะเพิ่นว่า อันนี้
เราเคยพาเขาขี่ขับได้แต่บ่มีเบรก
ปู่กับมาริตาซื้อเป็นแม่นบ่
บ่มีเบรกแล้วพาเขาขับค่ะ เขาหนังนำเรา
ซื้อเป็นของขวัญวันแต่งงานเนาะโอ้คักอยู่เลยแต่งขี่อะไรได้เชยเด้
อันตรายขนาด ก็ได้ฮะแหละครับพูดละวางๆพูดละ
ป้ารถรุ่นเก่า
เขาไปทำไม
<laughs> บ่ เป็นอันนี้เนาะ โอ้
บ่ เปิดสิและรุ่นเก่า
โอ้สุดยอดเลย รถยังเกาะ
รถเบนซ์
รถเบนซ์ เข้าบ่ดิลองเข้าไปครับเบิ่ง
เขาเบิ่งคันน้อย คนน้อยๆนะ
โอ้รถนี่ได้ทุกคน
อาจจะเบิ่ง
<laughs> นี่
อันนี้ฮะเอากระจกขึ้นไหน
เออรุ่นเก่าเด้เอา
อันนี้เพียงเกิน
โอ้คือสิเด็กน้อยมาลินตลอด
เอาลงไปได้หรอปะเนี่ย
ฮะ
ปลาสเต้อยู่นี่
นี่แหละ รถเก่า
อ้าวลงมาได้อันนี้อ้าว
รถเก่าตะกี้แต่ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ไป จะได้ให้พอเลาะตลาดไปเบิ่ง
อ๋อจะเบิ่งรุ่นนี้มุนอันนี้แน่เพิ่งจะเบิ่ง
ฮะ
เห็นอะไรวะ เห็นอะไรฮะ
กะคักเลย
คันนั้น บ่แล้วเอาไปแต่งขี่
ไปแต่งขี่ยังงามเซยแล้วนี่รถรุ่นเก่า
เคยได้หนังลูก
เป่าหมักเจ็ดอีก
ปู่กับย่า ได้นั่งหั่นแหละ
ปู่ย่าที่ว่าซื้อเป็นของขวัญแต่งงานของเรากับเองเหรอ
แม่
จะว่าพิษ
ฮะ
สื่อ
เออ
สำหรับพ่อแม่ของอีปาเอง
อืม
รุ่นอีปาให้ได้แต่ครับไปหลิน <laughs> 13 คนอัดกัน
เราขับรถเป็นก็ย้อนคันนี้แหละ
ขับรถเป็น
อายุ 13 ปีแล้วขับเลย
ปา
เกียร์เจ้าเบิ่งเกียร์มันบ่คือเกียร์ที่เจ้าเคยเห็น
บ่คือ
ในลาว
เบาะรถก็คือกัน
บอล
รถใหม่
เกียร์รุ่นนี้อยู่พวงมาลัยจะเห็นบ่
เกียร์อยู่พวงมาลัยอีก
มันใครมาได้
ใครได้แต่เบิกนะ
ลองมันจ่องมันเหี่ย
ว่ามันหลอกสิ
อุ้ย
<laughs>
รุ่นนี้
รุ่นมือสัมผัส
รุ่นมือสัมผัสผู้มีล็อก
โอ้ยเขาหันเอายางออกไปเบิดละ
เจ้าว่าเขามานอนอยู่นี่
เออเกียร์ฮะดิเกียร์อยู่ในมือฮะเห็นบ่
ต้องพาเขามานอนโยมอยู่นี่แล้ว
<laughs>
ไหวว่าบ่ได้ได้
เด็กเกียร์ นี่เกียร์มือนี่
โอ้เขาหันเอาไปแล้วกระดุยนะมันก็
แสดงว่าเขาหลักไปเนาะ
ปา
บ่เป็นหยัง
ด
ดีแต่เขาประจูรถไป
ถ้ามีเวลาข่อยยังสิ เอาไปก็สิตัดหลังคาออกให้เปิดประทุนเลยนะ
<laughs> เปิดประทุนเห็ดแบบแจ็คแบ็คโฮ
เออใส่
แล้วแต่เบิ่งแม็ก
โอ้สิที่
โตโยต้า
<laughs>
ขายก็บ่มีผู้ซื้อรถนี่ลูกเจ้า ปลามันใหญ่จังหน่อยอีกก้อนเห็ดปลาขายบ่ได้ซ้ำ
พอว่าวตอนนี้นะ ว่าวตลาดนี่
ฮะ
บอกกับตลาดเอาเลย
ตลาดนี่ เขาอยากให้คนมานำไส้โดยเขามีโปรโมชั่นว่าให้ไส้ฟรีๆ2 ปี
2 ปี ค่าน้ำค่าไฟเจ้าเอง
แม่ละจ่ายค่าแต่ค่าน้ำค่าไฟเองซื้อๆ
เหนียวขี่ลังเอง
บัดนี้ ให้เข้าห้องน้ำล้างเอง
<laughs>
<laughs>
เอาลงหน่อยหนึ่ง
บัดนี้ สำหรับผู้ที่กำลังเร่งหาทำเลเพื่อทำมาค้าขายเนาะ เพื่อเป็นการทำบุญเขาก็อยากช่วยคนที่หาโอกาสตัวนั้น
อืม
หมายความว่า อยากให้มาทำมาค้าขายดีกว่าอยู่ละล่าหรือว่าจังได
แมน
หรือว่าไปเช่า
หาสาวห้องแมน
อยู่
แพง
อันนี้ฟรีนะหมายความว่าฟรีบ่ได้เสียเงินนี่
แล้วก็บอกว่ามันเป็นหมู่บ้านนี่
คือว่า
เป็นหมู่บ้านบ้านยังนี่ฮะ
บ้านโพนตาด
บ้านโพตาด
อยู่
ก็เป็น
ได้อทุกคน
ต่อหน้านี่มีห้องการบ้านและต่อหน้ามี
ชุมชนเลย
สุขศาลาของกลุ่มเนาะ
อืม
ตั้งแต่มาสร้างตลาดนี่ยังบ่มีเฮือนใด เดี๋ยวนี้
ยังบ่มีเฮือนแต่เก่า
แม่นร้านเริ่มสร้างคนมาสร้างเฮือนเต็มเบิดแล้วเดี๋ยวนี้แล้วยุทธนากับสร้างวัดใหม่เนาะ
จัก อืม อยู่นี่แหละทางเข้านี่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดสร้างมาจากปีเลย
ช่วงเริ่มต้นโควิด2019
เริ่มต้นโควิด2019 แล้ว
แต่เฮาอยู่ม.4
อันนี้ก็คือว่าให้อยู่ฟรี2ปีค่าน้ำค่าไฟเจ้าเอง
18
แม่น
อยู่ใน2ปีหั้นเจ้าขายบ่ดีเจ้ายังออกก็เรื่องของเจ้าว่าสินะ
แม่น
เออ
<laughs>
ให้โอกาสว่าง่ายซะ
มาแต่ไสก็อยากคนไทยคนลาว
คนไทยคนลาวคนเวียดก็ได้
คนจีนคนเวียดได้เบิด
แมน
ไผก็ได้มาโลด
นี่แหละอันนี้มีประตูอันนี้ก็ประมาณ1 2 3 4 5
บ่คันบ่พอสิใส่ให้ตื้มนี่
ถ้าบ่พอสิใส่ให้เติมอีก
คันว่าอยากได้ บ่แล้วแต่เขา บางห้องก็มีห้องน้ำติดนี่ล่ะ
นี่มีห้องน้ำติดบางห้องเนาะ มากับปรับปรุงเอง
ใหม่เนาะ
เขาไปเบิ่งในห้องน้ำ
อย่าได้ห้องน้ำเขาบ่ละ
มาแล้วห้องบักไทยเด้ตะกี้มาอยู่
เออนี่ มีห้องน้ำติดเด้อทุกคน
มีห้องเดียวหรือว่าห้องน้ำติด
นี่ก็ได้แต่ตามมัน
จะมีห้องน้ำข้างนอกอันนึง
อันนี้ทั้งนาในโซนนาเนี่ย ไอ้ต่อจะขายเพอขายมีก็ได้
แต่ก่อนนี่เป็นห่านไทยนะ
บ่
ห่านเบียร์หรือว่าห่านเลือดแป้งห่านปิ้งเป็ด
อยู่นี่ฮะ
เราไม่เห็นแต่จักเดือนแต่ก่อน
นี่ฮะ บอลนี่จะขายเพอขายมีก็แล้วแต่นะทุกคนเนาะ
ได้แม่น
ให้โอกาส2 ปี
มันก็ใกล้ทางอยู่เลยแบบนี้
แม่นไก่ทางอันนั้นกับหมู่บ้านเนาะเป็นห้องการบ้าน ก็ดีอยู่คันเฮ็ดเด้คันเฮ็ดดีๆเด้ ได้ขาย
ขายแบบขายของอยู่ของกินเขายังไงได้ขาย
อันนั้นก็เป็นบ้านโพตาดเลย
บ่อหินกาวห่างกับบ่อหินกาวประมาณ100 เมตร
100 เมตรตลาดทางไหนบ่มีติ
มีแต่ว่า
ตลาดบ่หินกาวมี
โอ้ยอันนั้นมันบ่ได้มาตรฐานเข้าตูบหญ้าซื่อๆ
เออตลาดแบบ
ตลาดวันอาทิตย์วันพฤหัส
ตลาดนัดซื่อ
ตลาดนัด
เป็นตลาดนัด
เป็นตลาดนัด
ๆของเฮาเฮ็ดตลาดถาวร
ตลาดทาวอนไฟยังมาต่างทานอยู่นี่เนาะ
เจ้าอันนั้นนะบ่ลูก
ทางภูกระแมน
แม่นเบิด
ออกไปถ่ายแล้วบ่ลูกถ่าย วิว
ในเนื้อที่เฮกตาร์กว่า
ในเนื้อที่เฮกตาร์ก็กลัว สิพายางรอเด้อ
ห้องล็อกหนึ่งนะแต่ยังคูณยังก็บอก
ๆห้องนี้ ความกว้าง2เมตร50คูณ3บัดนี้คันเพิ่นบางอยากค้าขายเอาล็อก2ล็อกก็เป็น5เมตรแล้วเด้นี่
อืม
3ล็อกเป็น7เมตร50
เอา10ล็อกก็ได้
พอแต่มีทุนมาบ่มาให้ค่ามาขาย
ในประมาณ 2 ปี
มาตั้งใจเฮ็ดเฮาให้อยู่ฟรี2 ปี
แต่ว่า อันน่ะถ้า บุคคลมาและมาช่วยใช้ให้ มา เฮ็ดแนวบ
บ่ดี
บ่ดีป่ะมาเป้เพ่บัดนี้บ่
่ดีหรือว่าผิดกับระเบียบ ผิดระเบียบของบ้านเมืองเช่นว่ามาค้ายาเสพติดหรือมาขายบริการเฮาบ่อยากให้เฮ็ด
เออ เออ บ่ให้เฮ็ดตัวนั้น
เนาะ
<laughs> คิดว่า ไปพูลิต้ายางรอผมไป
น้ำประปาก็มีเข้าเรียบร้อยแล้ว
น้ำประปาก็มีเรียบร้อย อันนี้จะเป็นทางนา
ไฟพื้นไฟมีเรียบร้อยน้ำมีเรียบร้อย
มีแต่ว่ามันหกย้อนหยังย้อนว่าบ่มีไผอยู่เนาะถ้ามีคนอยู่แล้วเฮาก็อนามัยแล้วมันก็
บ่มีไฟอยู่แม่น
ว่าแต่ก่อนนะเป็นอันเดียวทำไมนะ
เป็น
อืม
มีคนมาอยู่แล้วมันเป็น
ตอนนั้นหามักสไลเดอร์ก็ลงนี้
เออ
พวกมาสไลเดอร์เขาบ้านเอาเก็บเนาะ
อ่า
ทางนี้อาจจะบ่เหมาะ อาจจะยับไปหาเสานะ
เดี๋ยวเราเฮ็ดทางเข้าใหม่
หรืออาจจะฝากเสาเบื้องนั้นเนาะ
มีได้ห่านปิ้งเป็ด
ห่านปิ้งเป็ดหงเฮือง
ของไอ้ไทยเลย
คาราโอเกะผู้ได้ ใส่คาราโอเกะนำอีก อันนี้จะเป็นเส้นทางเนาะ อันนี้จะไปซุยเลยทุกคน ไปซุยอันนี้จะเข้าทางดงเห็นคือเก่านี่เมืองอาจสะพังทองคือเก่านี่ ไปมาทางดงลิง อันนี้กลุ่มบ้าน ห้องการบ้านนั้นจะเป็นวัด กลุ่มกันขามกันนี่ แบบใด ศาลา
ลูกค้าเลย
ลูกค้า นี่แหละโอ้กว้างขวางเด้ ไปสิที่มีทุนแล้วมาลงทุนอยากลองบ่ก็มาได้ ให้โอกาส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟเจ้าจ่ายเอง ภายในนั้น เพราะว่าใครกว่าไปเช่าเนาะ ไปเช่าก็แพงเด้อันนี้บ่ให้เช่าอยู่ใน2 ปีเจ้ายังออกก็เรื่องของเจ้าหั้นนะใน2
ฟรีตลอด 2 ปี
ปีหั้นสมมุติว่ามันขายบ่ดี
ก็สมมติจะอยู่ลองอยู่เดือนหนึ่งมันบ่โอเคจะออกก็บ่เป็นหยัง
มันบ่โอเคเจ้า เดือนหนึ่งยังบ่เห็นผลดอกคันเดือนหนึ่งคันเช่า
บ่
ต้องเฮ็ดโดนๆก่อน เป็นปีลองเบิ่ง อันนี้ให้อยู่เดือนหนึ่งมันขายบ่ดีสิออกโอ๊ยบ่ได้ ต้องเป็นปียาวๆเพื่อสิเอิ้นลูกค้ามา
อยู่ไปซะก่อน
ก็คือเบิด ก็ได้แล้วมันเนาะ
ยิ้มใส่กล้อง
เอาทิป ให้ทิป
อันนี้บอลแป้งรถนะทุกคน นี่มาเนี่ยติดรถเจ้าหัวกะเข้ามาไถนะ เชาวลิตาเข้ามาตลอดบ่เคยติดรถหัวบ่ นี่ก็เชิญแวได้จระเข้ <laughs> จระเข้
สลามหรือจระเข้เนี่ย
สลามสลาม โอ้เขาเห็นคักเนาะ
สลามปลาหมึกด้วยนี่
สลามแบบ ในนางปลาปริญญานี่ก็คือ บอล
หั่นแปลงโหลดู
อ ซ่อมรถจักร มาพี่
เริ่มก่อนไป
นี่
หับจอดยางซ่อมแปลงหับติดตั้งประตูม้วน
มา นี่ประตูมุเนาะ นี่เป็นหลอกเป็นหลอกแล้วแต่นะเจ้าอยากอยู่ไปได้กระยานะใน2 ปีเข้ามาโหลด เจ้าอยากไปนอนอยู่พุทธอยู่พุทธอยู่พี่ใหญ่ไปใหญ่มากก็ได้
แต่ว่าเฮ็ด
เออ
แบบบ่ผิดบ้านผิดเมืองอะแหละ
ถ้าแต่ก็ นี่ขายยาเราให้อาม่า ขายยา ขายัง
โสเภณี
ขาย <laughs> โซเฟนี่
บ่ได้
นี่แหละ
โอ้ห่านหยังโอ้ห่านอะไรนี่ดูดีกว่าหมูได้นี่
กระพู โอ้มีหาตัดผมนำได้นี่
ห่านบุญลาย
ห่านบุญหลาย
ขายและซ่อมแปลงโทรศัพท์ติดฟิล์มขายเคสโทรศัพท์ ถ่ายรูปด่วน
เออเอาโทรศัพท์มา
บ่มี บ่มี
ไว้
บ่มี บ่มีด่วนจังวะ
อ่ะ ผมมีด่วนปะ นี่แหละ มีหาตัดผมอยู่นี่ แต่เสามันนี่จะครัวได้ กำลังตัด
หากระตัด
โอ้ยได้ไหมนี่
ราคาตัดผมผู้ใหญ่15เด็กน้อย10,000
แต่ตัดงามอยู่ผู้เท่อยู่เบิ้งไปเบิ้งหัวแล้วเนี่ย รออยู่ก็ตัดไอ้คนรอเนาะ นี่แหละทุกคนข้างในจะเป็นบอลคือหล่อๆเอาแหละ
อ้ามันหยา
พามาเลาะเบิ่ง นี่จะเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกให้ล็อกมัน แต่ใครอยากได้ประตูหมวดอ่ะเราสิใส่ให้เราอะ มาเนี่ยประมาณจัก50คนก็ได้ ภายใน2ปีรวมใจกันมา เพราะว่ามันมีบ้านคนทางในดิ เจ้าจะขายเครื่องแบบคักๆนี่แหละ ชุดห้องน้ำก็เป็น4ห้องเนาะให้เนาะใครอยากได้อีกก็เฮ็ดให้อยู่พุทธ
ไปเบิ่งห้องน้ำ
ไป โอ้
สมุนสองคนเนี่ย ซันเดย์จอดขึ้นแล้ววะเนี่ย <laughs> ยังคือไม่ได้ใส่ส่งเลยนะ สะอาดอยู่
สะอาดอยู่
ได้อยู่
เออ อันนี้น้ำยังนี่
บ่โหใส่เนาะ
อ่ะคือใส่อะไร
บาดาลอยู่บ่หินกาว
น้ำมาดานเด้อนี่
ก็นำบาดาล
เออคือใส่แห้งเลย พิลึกดีเนาะบ่เคยเห็นน้ำใสแบบนี้น้ำหินลืมปะ นี่แหละทุกคน
สบายดี
พอ
สบายดีสบายดี
เออเพิ่นก็มานำเพราะว่ามื้อแลงสิทานวดเด้
บอกเพิ่นแม่มากวดมื้อเช้า
เออพาพอมากวดเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นเป็นนั่นน่ะ
เออ
อิหยังเกาะ
กวด
บี้อิหยัง
มีตรงมี
บีตรง
ทงบี้
ตรง
ทงบีตรง
มีโค้ง
ทงบี้ตึง
ทุ่งพีเตอร์กัน
เออ
ทงบีตรง
แม่นบ่
เออ
หน่อยหนึงแล้วก็เลือด
แล้วก็เลือดขาวก็ขึ้นเออ
เออเราหายใจอะนะเด้ตอนสิลงมาหาเราเป็นไข้ก็ย้อนว่าทงบี้
เอาหายใจมันเจ็บสิ ปาบปาบ
แต่ว่ามึงดูใครได้บ่เดี๋ยวนี้
เราต้องจอนว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอก เอ็นเข้าสวงเอ็นเรามัน ก็บ่แม่นแต่เอ็นมันหลายอย่างมันตายแล้วมัน
เออนี่แหละเราไข้นี่แหละครับ
เซไปหมดว่าซั่น แหละ
ไม่ทราบว่าคุณตัดทรงผมอะไร
เอ้า ทุกคน อันนี้แม่นนั่นสถานที่ตลาดรุ่งเรืองเนาะเอาเบิ่ง
เหลื่อมตาเลย เฮาสิมาสรุปเนาะ จุดประสงค์ของเฮาอยากบอกทุกคนว่าเฮาให้สถานที่อยู่ฟรี
2 ป
แต่ถ้า 2 ปี
ี
แต่ถ้ามี FC ที่ว่าถ้าหากมีคนที่เขามาในนาม FC
อืม
เฮาสิให้อยู่ฟรีเพิ่มเป็น2ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือน เออ
ใครที่เขามาอยู่ฟรีเฮาก็สิ
ก็คือผู้ที่อันนั้นเนาะเฮาบ่รับคนแบบว่าหนึ่ง
หนึ่งบ่เข้ามาแบบให้ก่อความวุ่นวาย
สอง
สองบ่ให้เฮ็ดผิดกฎระเบียบบ้านเมืองนี่แหละอย่างเช่นก็คือ มา
ค้ายา
อันหยังก็ของมั่วสุม
มั่วสุมแล้วง่ายๆ
มั่วสุมยาเสพติด
อืม
เฮามากะ ค้าขายโสเภณี
ค้าขายโสเภณี
<laughs> แม่นบ่ฮับเนาะ
บ่รับ
บ่ฮับ
ลิ้นเลขลิ้นเบอร์
ลิ้นเลขลิ้นเบอร์ก็บ่ได้
เออค้าขายไปก็ทุกข์คือเก่า
การพนันว่าซี่ซะการพนันทุกอย่างนี่บ่ได้
เอาแต่พวกที่ตั้งใจนะทุกคนตั้งใจที่จะค้าขายให้โอกาสเนาะ
ผู้ที่ตั้งใจทำมาหากินอยากมาแบบ ค้าขายแบบว่าเสื้อผ้าบ่หรือว่า
อยากลงทุนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปลงทุนอยู่ไส
ร้านอาหาร หลายๆอย่างร้านแปลงรถ ขายอิหยังก็ได้เบิดเฮาให้อยู่ฟรีเจ้าอยากเอาจักหลอกก็ได้2หลอก3หลอก4หลอก5หลอกก็ได้เนาะ
ได้เบิด อยากใส่ประตูม่วนก็สิเอาใส่ให้
แม่น
พุ่นแหละให้โอกาสได้ตั้ง2 ปีมาโลดฮิปแต่ละมาเนาะ
<laughs>
มาโลดเนาะ
มาได้หรือว่า
นี่แหละ
FC มีพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าอยากช่วยคน
อยู่ไทยอยู่ไสมาหมดเนาะบ่ติ ชนชาติ
แม่นมาได้เบิดคะแนนมาแบบถูกต้อง
มาถูกต้องตามกฎหมายบ่ค้าหยอกค้ายาคือละว่าแหละ เนาะ
เท่านั้นแหละ
บ่ฮู้สิว่าอีก
<laughs>
<laughs> กี้นี่พอบอกมาบ่ก็บักหลายๆคำนี่ บ่จื่อเนาะ จะเป็นอะไรนี่แหละ
ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
สถานที่มันก็เหมาะสมอยู่นะมันก็มีบ่อนบ้านย้ำมา
เฮาก็สิย้ำอีกบาดหนึ่งเนาะว่า สถานที่ตลาดหงเฮืองเมือง
ตั้งอยู่บ้านโพนตาดเมืองจำพร
จำพร ตั้งอยู่บ้านโพนตาดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเส้นทางมาแต่ทางหลัก35ทางซุยทางแกงกอกกับทางนี่แม่นมาได้เนาะ
แขวงสะหวันนะเขตทางไป
เพราะว่าแต่นี่แต่บ้านโพนตาด ไปแล้วก็มันสิมี
มี
อิหยังก็บ่อหินกาว
<laughs>
จากบ่อหินกาวไปแล้วก็มันสิมีแหล่งท่องเที่ยวนะก็คือซุยดงลิง
นี่แหละ สถานที่นะ มาลองเบิ้งทุกคนลองแล้วผิดหวังดีกว่าผิดหวังบ่ได้ลองได้ค่อยว่าได้ ว่าบ่ได้ เขาเจ้าค้าขายอาจสิมาตั้งหลัก แบบว่า มาตั้งถิ่นฐานได้นะนี่พอลูกพอเมียนี่อยากลองมานี่มาโลดนะ
เชิญชวน FC เข้ามาเนาะ
เออมาเลย นี่แหละเป็นหลอกเป็นหลอกเนาะไผอยากใส่ประตูม่วน
เราก็มีน้ำใจอยากตอบแทนให้
อยากตอบแทน FC นำ
ตอบแทน FC ใครที่อยากมาขายมาขาย
ก็เชิญเชิญเด้อเชิญกุ๊ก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 
บอก มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออ้ายเด้อ
<laughs> ตะสั่ง
จะคือเชิญแบบไปหาเด้อ มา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 
นี่แหละอ้าวทุกคน ไปอันสนใจก็ติดต่อมาหาเฮาเด้อรายละเอียดเพิ่มเติม
เขาคิดว่าจะหาควักอะไร
นี่แหละ ฮะ
สนใจแหละติดต่อมาทางผู้จัดการตลาดก็ได้
แม่แป้งเนาะ
แม่แป้งเปล่า
แม่อินแปง
แม่อินแป้งเขาสิเอาเบอร์โทรขึ้นในทางหน้า
22791111หรือว่า หากผู้ช่วยผู้จัดการกะ 22107777
นี่เนาะ
เขาสิโทรมาแล้ววันนี้ เขาสิโทรมากวน
เออบ่เป็นหยังโทรมาโลด
โทรมาโทรมา
ได้สบายนี่คือตลาดหุงเฮือง อยู่บ้านโคกเอ้ย
ถ้าผู้ใดมาค้าขาย
บ้านโพธิ์ตาก
ได้
รอเพิ่มเติมอีกปะ
เพิ่มหนึ่งได้ครบ1 ปีจะมีโบนัสให้อีก
นี่มีโบนัสอย่างเดียว เออ
โบนัสนั่นก็คือหยัง
ก็คือโบนัสนะเนาะมีอั่งเปาให้
มีอ่างเปา
อั่งเปาก็คืออั่งเปาเงินใส่ซองให้
เออ
แต่ผมพูดว่าเท่าไหร่
เออ
แต่เขาสิให้เนาะ
มีให้
มีให้นี่แหละทุกคน
ก็พอผู้มาค้าขายครบ1 ปี หรือว่า
รางวัล
ให้กำลังใจ
เออ
เออ
เขามาค้าขายเฮาก็สิเป็นคนหนึ่งที่สิอุดหนุน
อืม
ซัพพอร์ต
มัดเอาไว้
มันเข้าไปในปลาเด้อ ขายเด้อ ขายเป็นปลา
ปิดคลิปซะ นี่แหละ เอาปิดคลิปมาแน่กว่า
ปิดคลิปมาสเด
สเดย์ปิดคลิปมาแน่
ใจทุกคนที่ติดตามนะครับส้มเนาะ มาเบิ้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอา pherng และเอลิตา
เพื่อ
เพื่อได้เงินค่าขนม
<laughs> ยี่ได้แต่ค่าขนมอย่างเดียวบ๊ายบายทุกคน ติดต่อมาไหนเด้อ ติดต่อมาโหลด
เกิน
นี่ใครอยากลงทุนหลายปีไปลงทุนทางอื่นแล้วอันนะ บ่ได้ก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่นี่ลองเบิ้งมันก็เป็นบานคนเนาะ
ก็เบิ้ง
เป็นทางผ่าน